แด่องค์สมเด็จ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนของ พระศาสดาที่ตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อม พระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระบาทของพระศาสดา อาตมาภาพอุ้ย ขอกราบขอกราบนมัสการขอโอกาสพระเถราเถระ ไอเย พันเตไอเย และก็เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป อาตมาภาพ พระภูริทัตตา จะได้มา พระภูริทัตตา ได้มาจำพรรษาอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม กตัญญูตาสติปัฏฐานของพระอาจารย์สถาพร มาด้วยกันสี่รูปมาแล้วก็มีโอกาสมาที่นี่ด้วยความเมตตาเนาะก็มาด้วยกันสี่รูป พระภิกขุณี ไม่ใช่แต่ใหม่แต่เทศนี่ ถือว่าเป็นครั้งแรกก็ได้เลยโยมก็เยอะๆเนาะ ภิกขุณีเองก็เป็นพระใหม่ ใหม่ทุกอย่างเลยโยมช่วย ภิกขุณีนะ ทีนี้ หัวข้อธรรมเนาะวันนี้เพิ่นให้มาเป็นตัวแทน บรรยายหัวข้อธรรมที่ว่า ผู้ได้สดับน้อย ย่อมแก่ไป เหมือน เหมือน วัวแก่แต่เนื้อปัญญาไม่เจริญ ภิกขุณีนี่ก็ได้หัวข้อนี้ เหมือนกันกับชีวิตผู้จะพูดเลย เพราะว่าภิกขุณีก็เลยไปอ่านดูเพิ่นบอกว่าหัวข้อนี้ ผู้ที่ได้สดับน้อย คือเรียนน้อยเนาะศึกษาน้อย ก็ไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพที่สูงสุด และก็ จะ ทำงาน ที่สูงสูง เหมือนคนที่ได้สดับมาก ก็เป็นไปไม่ได้เนาะผู้ที่ได้สดับมาก คือที่ศึกษามากเพิ่นก็มีความสามารถที่จะ ทำงานที่บริษัทสูงๆทางโลกเนาะ แต่ถ้าพูดไหนที่ได้เรียนน้อยศึกษาน้อย ก็ต้องทำงานก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นการใช้แรงเนาะอยู่ที่นี่ ก็สาธุผู้ที่เพิ่น ได้สดับมาก ได้เรียนมากอะเนาะ แต่ผู้ได้ได้สดับน้อยนี่ มีไหมฮะ มีคนได้สดับน้อยไหมอยู่นี่นะ โยมมีไหม มีอยู่เนาะเออ ถ้าผู้ได้สดับน้อยนี้ ถ้าจะ สมมุติไปอ่านเนาะ ไปอ่านอ่านในหนังสือนั้น อ่านแล้วจำได้ไหม จำได้ไหม เนาะ พอไปอ่านจบว่าจะเดินมา ปฏิบัติ ก็ลืมเลยเนาะ แต่หลวงแม่เดี๋ยวหลวงแม่ขอนี้อีกก่อนเนาะว่า บริษัทที่ บริษัทในประเทศไทยนี่ หรือประเทศใกล้เคียงก็ตามก็จะรับ แต่ผู้ที่เพิ่นศึกษามากๆเนาะแต่ผู้ศึกษาน้อยนี่โยมว่ามีบริษัทที่รับไหม มีไหมบริษัทที่จะรับคนที่แบบไม่ ไม่ไอ เกี่ยวกับ ชนชั้นวรรณะหรือไม่ก็จะจนจะรวยจะสูงจะต่ำจะดำจะขาวจีจะมีบริษัทที่รับไหม รับคนประเภทนี้มีไหม หรือไม่ได้เรียนหรือเรียน มีไหม ฮะ บริษัทแบบนี้นะ ไม่มีเลยบอก แต่หลวงแม่ว่ามีอยู่เด้บริษัท ที่รับคนแบบไม่เกี่ยวกับชนชั้นวรรณะไม่เกี่ยวกับว่า เรียนมากเรียนน้อยหรือว่าไม่ได้เรียนเลยหลวงแม่ว่ามีอยู่นะ ไม่ละเนาะ <laughs> บริษัทอะไรที่เราอยู่นี่บริษัทอะไร ไม่ใช่ <laughs> มันมีอยู่นะ คือหลวงแม่ก็ไปมาหลายที่เนาะหลวงแม่ก็เป็นคนใหม่ศึกษาคือกันนี่แหละ อ่าภิกขุนีนี่เนาะ คือบริษัทนี้นะเพิ่นจะมีเมตตาสูงมาก เวลาเห็น อ่า คนเข้ามาในบริษัทนี่ จะเชื้อเชิญยิ้มให้เข้ามาเพิ่นมีเมตตามากเด้ เพิ่นจะบอกว่าเรียนเชิญเลยค่ะสมมติใช่ไหมพอมาถึงเนาะโรงอาหารอยู่ตรงนั้นใช่ไหมน้ำปานะอยู่ตรงนี้ตรงนั้นห้องน้ำนะ พอเสร็จแล้วเพิ่นก็บอกเรียนเชิญที่ศาลานะดีไหม นี่เป็นผู้ที่แบบว่าสุดยอดเลย ที่บริษัทเราไม่ได้เรียนเราก็หาเข้าบริษัทที่เราเข้าได้จริงไหม บริษัทอะไรฮะ บริษัทสี่ไงเนาะเพิ่นไม่ได้เลือกชั้นวรรณะเพิ่นไม่ได้เลือกว่าคนนี้สูงไม่รับ คนนี้เตี้ยไปไม่เอาไม่ว่าเด้เนาะ แล้วก็คนนี้อ้วนไปไม่รับคนนี้ขาวไปผอมไปดำไปไม่ว่าเด้ เวลาเดินเข้ามานี่เพิ่นก็ไม่ได้บอกเด้คนนี้ขี้เหร่ไปไปนั่งข้างหลังว่าไม่บอก เอาคนนี้ใครแน่มานั่งข้างหน้าอย่างนี้เนาะ อันมีใครเนาะฟังลาวรู้เรื่องมีอยู่ ฮะมีอยู่ติ <laughs> เบาเบาลาวน้ำกันได้เนาะ เนาะ พอนี้พอเรามาแล้วเนาะ เราก็เราก็อ่านบ่เก่งเนาะ พี่คนนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าไปอ่านแล้วรู้ไหมอ่านจบแล้วเดินมานั่งหมด เพราะคืนเข้าตำราหมดเลยไม่มากกับเฮ้าอ่อนไหมอ่านเราไหม พอไปฟังฟังก็เป็นผู้ฟังว่าจะจำเอาอยู่นะแต่มันก็บ่จำมันก็เป็นธรรมของผู้เพิ่นพูดใช่ไหม พอเรามานั่งปุ๊บมันหมดเอ้าจะทำยังไงบัด เราก็เริ่มใหม่เลยเนาะ เราก็เริ่มแบบว่าอ่านก็ เมื่อศึกษาน้อยอ่านนี้ก็ไม่เก่งอยู่แล้วเนาะ เราก็กลับมาที่ต้นฉบับเราเลยเนาะ รู้ไหมต้นฉบับอยู่ตรงไหนรูปกับนามนี่แหละเนาะ ในเมื่อว่า พันเตเพิ่นก็มีแต่คนพูดดีดีเนาะหลวงแม่ก็จำบ่ได้หรอก พยายามจำเอาแต่ที่ว่าไอ้ ผู้คนผู้ได้สดับน้อยเพิ่นว่าอย่างนี้เนาะ ย่อมแก่ไป เหมือนโคแก่แต่เนื้อ อ้วนแต่เนื้อปัญญาไม่เจริญ วันนี้เฮา อ่าเรียนหน่อยก็จริงแต่ว่าเฮาจะต้องหาปัญญาที่จะมารักษาเจ้าของให้ได้เนาะ ทีนี้ พอว่าอ่านมันก็ไม่จำแล้วกลับคืนตำรา ฟังก็เป็นเทศของผู้คน เทศนั่นเนาะ เราก็กลับมาที่ต้นฉบับเลยคือรูปกับนามเนี่ยมาหาเจ้าของนี่แหละเนาะ ในเมื่อเราไม่ใช่เป็นผู้ เก่งเนาะ เราก็เริ่มจาก ศีลห้าเลยเอา เอาผู้ใดรักษาศีลห้าได้ครบบริบูรณ์เลยเอาบ่ได้ไปถึงศีลแปดหรอก ใครได้ครบบริบูรณ์ยกมือขึ้นให้เบิ่งแนว เอาได้สามข้อเอาสามข้อก็ได้เอามีบ่ โอ้สามข้อมีอยู่เด้เนาะ สองข้อได้สั่นสองข้อเอาซอยกันเด้อบ่ซอยกัน อันภิกขุนีแย่เด้นี่ สามข้อสองข้อเอาสองข้อ เอาอย่างนี้เนาะ อ่าถึงยังไงมานี่ก็ต้องครบอยู่แล้วล่ะ แต่ก็ถามไปเฉยๆเนาะเพราะว่าอ่าเราเป็นผู้ศึกษาน้อยเราก็ต้องเริ่มจากศีลห้าเนาะ แล้วก็ขันธ์ห้าบัดเนี่ยเอา ขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามีอย่างแนว ขันธ์ห้ามีอย่างเดียว มีอย่างแนว ขันธ์ห้าเนาะมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนาะ บัดนี้ศีลห้านี่ขันมือนี่เฮาขานอีกสามมือข้างหน้านี่ให้ผู้อื่นรักษาแทนได้บ่ แม่นบ่ต้องรักษาเองบ่ นั่นไงเนาะเราต้องรักษาเอง เอ่อศีลห้าเนาะ พูดถูกหรือเปล่า และขันธ์ห้านี่สมมติว่าโอ้ยมือนี่เอาไปห้าขันนี่มันหลายโพดเอามาสามขันได้บ่ ฝากไว้บ้านสองขันได้บ่ บ่ได้เนาะ มิฉะนั้นแสดงว่าเราเอามาครบดินี่ อ่าศีลห้าเป็นฐานและขันธ์ห้าเราก็เริ่มได้ใช่ไหม เริ่มว่าที่เราจะมาดูตัวเราเพราะเราอ่านก็ไม่ได้เนาะ ฟังก็เป็นธรรมของเพิ่นใช่ไหม พอนี้เราก็มาเริ่มที่ตัวเราเลย อ่า คือว่า ถ้าตัวเรานี่ เราไม่ต้องไปอ่านหรอก ตาหูจมูกลิ้นกายใจผู้ใดมีบอก เอามานำอยู่บอก นั่นไงอุปกรณ์เราครบแล้วครบไหม เนาะ อุปกรณ์เราครบแล้วที่เราไปโน่นไปนี่ไปนั่นน่ะเราอยากพ้นทุกข์ใช่ไหม แม่นบอกที่เฮาไปเลาะอยู่นี่ล่ะเพิ่นพาไปไสเฮาก็ไป เฮาบ่อยากทุกข์เนาะเฮาอยากพ้นทุกข์การที่เฮาสิพ้นทุกข์เฮาก็ต้องรู้จักทุกข์ ว่ามันมาแต่ไสเนาะ อ่า ทุกข์ที่เกิดจาก ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ เพราะว่า เมื่อเราเป็นผู้ ศึกษาน้อย เราก็ลองลองมาดูว่าตานี่ ถ้าเราไม่ไปอ่านเราจับดูเรามีไหม มีไหมตา ใช่หูก็อยู่ที่เราเนาะ จมูกลิ้นกายใจอะไรอยู่ที่เรา นี่คือหกช่องทางที่ทุกข์จะเข้าเด้ ทุกข์จะเข้าสมมติทางตาเนาะ เมื่อตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส คือตานี่กระทบรูป ถ้าพอใจ จะเกิดอยากได้ไหม อยากได้ไหม อยากได้เป็นเวทนาเนาะ แต่ตากับรูปกระทบกันเขารู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหม ตากับรูปเนี่ยสมมุติว่านี่แหละตากับไอ้นี่กระทบกันรู้เรื่องไหม ตากับอันนี้กระทบกัน ผู้รู้คือวิญญาณวิญญาณขันธ์เนาะ แต่ถ้า เขาก็แค่รู้นะวิญญาณผู้จำนั้นคือสัญญา สัญญาเป็นผู้จำว่านี่ขวดน้ำนี่คนนั้นนี่คนนี้นี่จะเป็นสัญญาเนาะ แต่สัญญาเขาก็แค่จำเด้ แต่ผู้ปรุงคือสังขาร เนาะ ทีนี้เราไปเริ่มที่ตาเนาะ พอเมื่อตากระทบรูปเกิดอยากได้ อีหยังมาเอาบัด ที่เขาอยากได้มันหยังมาเอา ตัณหาเนาะ ตัณหาเนาะมีเพิ่มขันธ์มาอีกแล้ว ความทุกข์เราเกิดไหมถ้าเราอยากได้มันจะเกิดทุกข์ไหม เนาะ พอ อยากได้ ก็แสวงหาที่บ้านไทบ้านเฮาว่าจังไดบ่มีก็ไปหาบ่มาก็ไปสอบซั่นว่า ไปยืมเขามาซื้อมาหาเพื่ออยากได้สิ่งที่เราพอใจนั้นเวทนานั้น สิ่งที่เราพอใจสิ่งที่เราอยากได้ทุกข์ไหม สองทุกข์เราไหม เมื่ออยากได้แสวงหา ก็ต้องไปซื้อดบัด พอซื้อพอได้มาปุ๊บ เมื่อแสวงหาได้มาแล้วเป็นอะไรปลงใจรักรักไหม อันใดมาดีใจฮักบ่ ฮักเด้เนาะพอใจ เออทุกข์มาเพิ่มแล้วบ่ เพิ่มอีกไหม อุปทานคือว่ายึด ยึดติในสิ่งนั้นๆน่ะว่าของเฮาเนี่ยล่ะของกูเนาะคนพูดอันนั้นแน่เนาะ คันกระบอกบ้านเฮาก็ว่าของข่อยอันนี้ก็ของข่อยอันนี้ก็ของข่อยผู้ใดมาบัดนี้ ถ้ายึดนั่นน่ะอุปทาน แต่บัดนี้ภพเด้บัดนี้ ภพมาเด้บัด ภพนี่ ถ้ามีภพมันต้องมีชาติแม่นบ่ ชาติคือการเกิด การเกิดนี่สมมติเกิดขึ้นปั๊บชาตินี่ชาตินี่แหละชาตินี่ไป ผู้เตี้ยนี่ก็เตี้ยจนมือตายเด้ ผู้ดำก็ดำจนมือตายผู้ขาวก็ขาวจนมือตายคือชาตินั้นได้มาแล้วเด้ ทุกข์บ่ นั่นแหละนี่แหละคือทุกข์เนาะ วันนี้เราไปเริ่มมองหูเนาะ อันนี้ตา ชาตินี่โอ้ยลืมการเกิดนี่คันการเกิดนี่สมมติว่าเกิดแล้วนี่ หูบ่ว่ามันหยังได้ของแถมได้เลยอยากได้ก็ได้บ่อยากได้ก็ได้ของแถมมันหยังเอา แม่น ถ้าเกิดปุ๊บสามอย่างที่ต้องแถมเรามาโดยที่เราอยากได้ก็ได้ไม่อยากได้ก็ แถมเรามาเลยได้ได้พี่ๆเด้บ่ได้ขอยาก มานำเลยแม่นบ่ นั่นแหละ ทีนี้เรามาเริ่มที่หูเนาะ หูนี่สมมติมีคนด่านี่ มาด่านี่กลับไปนี่แหละมีคนมาด่าเลยชี้หน้าด่าเลยโกรธบ่ ใจหายบ่ มีมีผู้บ่ใจหายมีบ่ เฮาสิใจหายแม่นบ่ ถ้าใจหายศูนย์นี่คำว่าศูนย์นี่ถือไม้ก็บ่เป็นเด้อันภิกขุนีแหม คำว่าศูนย์นี่ คนศูนย์ มันสิไปไสเอาคนตายเอา ศูนย์ แม่นบ่มันเป็นกรรมดำเด้เนาะ ศูนย์ บัดนี้ เขาด่าเฮาแล้ว เฮาก็ศูนย์ไปไสบัด คันตาย ไปนำกันนี่เนาะ นั่นแหละมันเป็นกรรมดำ กรรมดำนั่นน่ะ กรรมดำมันคือมันต้องหนักแม่นบ่ แล้วมันต้องมืด มันสิขึ้นข้างบนได้อยู่บ่มันต้องหนักนี่มันต้องลงข้างล่างเด้เนาะ แม่นบ่ ทุกข์บ่ ทุกข์บ่คันเป็นจังซี่ เออ แล้วทีนี้สมมุติ คนที่มาด่าเรา มั่นใจไหมว่าเขาด่าเรา ตอนเขาด่าเราสมมุติเขาจะมาด่าเรานี่เขาต้องคิดก่อนบ่ คิดบ่ หรือว่าย่างมาด่าโลด ใช่ เขาต้องคิดนอนคิดกับแม่นเด้ เราแม่นเขาด่าเฮาอยู่บ่ซ่อมมึงดีๆเด้อ เขาบ่ได้ด่าเฮาเด้ การที่เขาด่านั่นนะ ความคิดเป็นของเขาบ่ แม่น แล้วก็ที่พูดออกมานี่วาจานี่เป็นของเขาของของเฮา แม่นบ่ แล้วที่เขาชี้โน้นชี้นี้ทำอาการอย่างนั้นอย่างนี้ของผู้ใด แม่นบ่ เขาไปไสบัดคันตายยามนะ เป็นมันเป็นกรรมดำเนาะนี่เพิ่นเรียกว่ากรรมดำ คนที่ทำกรรมดำนี่ก็จะต้องหนัก แล้วก็มืด เป็นอวิชชา แล้วคนที่กรรมกรรมดำแบบนั้นน่ะ สิสามารถขึ้นข้างบนได้อยู่บ่ อันเว้านี่ให้เบิ่งเจ้าของนำเด้ อัน อ่าภิกขุนีเว้าก็บ่ได้ว่าให้ไผเลยซ่อมเบิ่ง ซ่อมเบิ่งเจ้าของเฮาเรียนบ่เก่งเฮาก็หาวิธีที่จะมีปัญญารักษาเจ้าของแม่นบ่ เป็นผู้สดับน้อยนั่นน่ะ อ่าศึกษาน้อยแม่นบ่ ภิกขุนีก็ บ่ได้สิว่าเก่งเด้ อันในการศึกษาเนาะอ่านก็คือกันคือเว้าสู่ฟังนั่น พอบัดนี้ แต่ถ้ามันเป็น ถ้าเป็นไปได้ได้บัด เพราะว่าถ้าเราก็ด่าเขาตอบอาการเดียวกัน มันก็เหมือนกันเป็นกรรมดำแม่นบ่ กรรมดำนี้มันต้องดำเขาก็ดำเราก็ดำก็จูงแขนกันไปด้วยกันเด้ แล้วมันจะมีอีกอย่างบัดนี้สมมติเขามาด่าเรา เราไม่โกรธทำได้ไหม เออใช่ใช่ ทีนี้เราเราก็บ่เขาก็บ่เครียดบ่สูน แม่น พอเขาด่าเขาก็ด่ามันก็ต้องเมื่อยอยู่ที่คนด่าไปด่ามาเนาะ เฮาก็เลยถามว่าเมื่อยแล้วบ่ ไปเอาน้ำมาให้เขากินเมื่อยแล้วเซามีแฮงก่อนสิเอาน้ำมาให้กิน แม่นบ่เขาสิใจดีขึ้นบ่ เอ้าบ่เครียดติแม่นบ่ พอเขาไม่โกรธ เขาใจดี เราพูดยังไงก็ได้ ให้เขาขอโทษเรา ขอโทษ ที่เขาอ่า ทำไม่ดีนั่นไหม เป็นอะไรกรรมขาว แต่ว่าผู้ที่สามารถทำให้คนอื่นเนี่ยเปลี่ยนได้ เปลี่ยน ที่จาก เป็นกรรมดำนั่นที่ด่าเราอะแล้วมาขอโทษเราเป็นกรรมขาว เรานี่เป็นคนเราทำได้นี่ไม่โกรธเราเป็นคนดีเด้ แต่ว่าถ้าเราสามารถเปลี่ยนคนอื่นได้นะ เราเป็นคนดียิ่งกว่าคนดีเห็นไหม มันเป็นกรรมขาวกรรมขาวนี่มันจะเบา แล้วสว่าง จิตเบากายเบาเราจะไปไหนบ้าง มันจะจมอยู่บ่ มันก็ต้องขึ้นข้างบนเห็นบ่ ให้พยายามเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดแต่ละมื้อนี่กายวาจาใจมันออกทางไหนเห็นบ่ ว่า มันสิเป็นกรรมขาวหรือกรรมดำอันนี้มันไม่ใช่ธรรมดาเด้เด้กรรมดำกรรมขาวนี่ กรรมนี่เหมือนผืนนาเด้วิญญาณเหมือนเมล็ดพืช หน้านี่มีสามหน้าเด้ มีนาเลวนาปานกลางนาดี เฮาก็เลือกเอาเลยเฮาจะเอาหน้าใดนะ ที่จริงกรรมนะมีสี่ กรรมขาวกรรมดำ กรรมทั้งดำทั้งขาวสามอย่างนี้พวกเราทำมาตลอดเลยแต่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเพิ่น ได้มานี่เพิ่นก็มีมีกรรมไม่ดำไม่ขาว แต่เราก็คงยังจะ ไม่ถึงง่ายหรอกเนาะเราก็เลยพูดสามกรรมก่อนเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเราทำได้อย่างที่ว่านั่นนะ หรือจะเป็นฆ่าสัตว์อย่างนี้ก็ได้เนาะถ้าสมมุติเราฆ่าสัตว์ เราเป็นอะไรกรรมดำดิเนาะ แต่ถ้าเราไม่ฆ่าสัตว์ เราเป็นคนดีไหม คนดีแล้วนะเนาะแต่ถ้าเราสามารถชักชวนผู้อื่น ไม่ให้ฆ่าสัตว์ หรือก็ศีลครบห้าข้อนั้น เรานี้เป็นคนดียิ่งกว่าคนดีเด้ คนดีก็เป็นกรรมขาวมันต้องลอยขึ้นข้างบน เพราะว่ากรรมขาวนี่มันจะสว่างเบา เบากายเบาใจนะทุกผัสสะ เป็นกรรมนะ ทุกผัสสะที่เกิด จะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันเป็นกรรม เราสดับไม่เก่งอ่ะผู้สดับน้อยอ่ะเราก็มาหาวิธีเอาเองตัวเนาะเฮาก็บ่อยากลงคือกันเลยแม่นบ่กรรมดำเนาะเฮาก็มาหาวิธีเฮ็ดกรรมขาวเฮาก็ได้ตัวจะได้มีธรรมรักษาตนแม่นบ่ มีฉะนั้นนะ ถ้าสมมุติว่า สังเกตเลย นานั่นน่ะ นาเลวนาปานกลางนาดี กรรมเหมือนผืนนาวิญญาณเหมือนเมล็ดพืชแต่ละวันน่ะเราจองนาไหนเราก็ดูเราได้เด้ เราเราจองอ่าไปนาไหนนาไหน เป็นเราทำเองบ่หรือว่าผู้อื่นมาเฮ็ดให้เฮา ทำเองใช่ไหม นี่ไงเราทำเอง ไม่ได้คนอื่นทำให้นะไม่ใช่บิดามารดาพี่ชายน้องหญิงทำให้เด้เราทำเองกรรมมันที่เกิดนั่นเนาะเราก็พยายามทำในสิ่งที่ดีก็แล้วกันเนาะ อ่ะพี่คุณนีก็หาคำมาพูดเยอะๆแต่ก็จำไม่ได้พอมาจับไมค์แล้วเหมือนหลวงพี่แหละจะได้เอาเหมือนพันเต จะได้เอาไปนอนด้วยเดี๋ยวลูกอ่ะพี่คุณนีจะได้พูดเก่งๆกว่านี้จะได้ไม่พูดให้ฟังเนาะ แล้วบัดนี้อ่ะถ้าสมมติ มันเป็นกรรมขาวเราเช็คดูได้หรือไม่ก็ทั้งดำทั้งขาวทั้งดำทั้งขาวก็ทำดีบ้างไม่ดีบ้าง ตามแต่แต่ละวันเนาะ นั่นแหละทุกผัสสะด้วยกายวาจา ใจ คือกรรมที่เกิดขึ้นกับเรา เราก็มาเช็คตัวนี้เราจะได้รู้ว่าเรานะจองนาผืนไหน ถ้าเราคิดว่าอุ้ย เรานี่ทำยังไม่ อ่านั่นมันก็จะเป็นกรรมดำมันลงข้างล่างเราก็ไม่ทำเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง อ่า พี่กุณี เอ่อ พอที่ว่าถ้าเรารู้แล้วว่าเราจะไปไหน ตอนนี้เราก็จะ อ่าเป็นคนที่มาวันนี้เนาะนี่มาเยอะๆนี่ ตอนที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังอะไรเลยเป็นผู้ สดับน้อยวันนี้ก็เกิดสดับมากเลยบัดก็จะมีปัญญารักษาเจ้าของเนาะ ถ้าอยู่บ้านจะได้สดับไหม เรามานี่เห็นไหม พันเตเพิ่นน่ะมีแต่ผู้พูดดีๆใช่ไหมเหมือนเรามาทำฟังธรรม มาฟังธรรมที่ว่า เปิดของที่ปิดหงายของที่คว่ำ บอกทางแก่ผู้หลงทางจุดประทีปในที่มืดจะดีไหม เคยได้ยินไหม แล้วที่นั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่เยอะๆเนี่ย นึกว่าคงจะเกิดง่ายใช่ไหมไม่ได้ง่ายเด้อ เคยได้ยินไหมน้ำท่วมโลกเต่าตาบอด ในที่เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์มัน น้ำท่วมโลกเต่าตาบอด ร้อยปีมีบุรุษหย่อนแอกไม้ไผ่ ลงในน้ำนั้นเนาะ ลมพัด ทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกทิศเหนือไปทางทิศใต้ กลัวที่ว่าเต่าตาบอดนั้นจะโผล่ขึ้นมา ยื่นคอเข้าแอกไม้ไผ่นั้นมาเพื่อจะได้ความเป็นมนุษย์เนี่ยยากไหม ยากไหม นั่นไงเห็นไหมเราได้มาแล้วได้เนี่ยความเป็นมนุษย์เราได้กันมาแล้ว เราอย่าประมาทนะ ผู้ประมาทคือผู้ตายแล้วผู้ไม่ประมาทคือผู้ยังไม่ตาย เมื่อเราได้มาแล้ว เรายังมี ครบทุกอย่างเรามีสามารถที่จะแก้ไขตัวเราได้เด้ จากผู้ที่ว่าสดับน้อยนี่แหละ จะกลายเป็นคนที่มีปัญญารักษาเจ้าของได้เด้ เพราะว่า ความเป็นมนุษย์นี่ เราได้มาแล้วแล้วเรายังมาฟังเนี่ย ทำไง ที่แบบว่าฟังทางโทรศัพท์ก็ได้อะไรยังไงเนี่ยสะดวกสบายมากงานบอก แล้วมันเหลืออะไรวะเนี่ย เหลือแต่ที่ว่า ไม่ทำนะ ต่อไปเราจะเป็นผู้ทำเนาะ ให้ที่เหมือนเพิ่นบอกว่า ให้รู้สึกตัว ภิกขุณีเองก็แบบตื่นเต้นมากต้องใช้อะไรรู้ไหม เคยรู้สึกตัวทั่วถึงยังไงก็ต้องรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างนั้น หายใจเข้าหายใจออกอยู่นี่ <laughs> แล้ววันนี้ก็ ก็คงจะหมดเวลาแล้วเนาะ ขอให้ ทุกท่านที่ได้สดับเนาะ ฟังธรรมของ ได้สดับนี้เป็นสัมมาทิฏฐิเนาะ ได้ฟังธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เข้าใจในอรรถในธรรมนั้นจนถึงซึ่งเบื่อหน่ายถ่ายถอนสลัดทิ้งสลัดคืนสิ้นอาสวะเอาชนะกิเลส เข้าถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวทุกตนทุกดวงจิตทุกวิญญาณด้วยเถิดสาธุ